นี่พวกนายจองที่พักที่ไหนกันหรอ
เซอร์โปรดักชั่นอะ
วัด
เหมือนกันเลยออกัส
เฮ้ยที่เดียวกันนะดิ
เอางี้ ของไปเก็บก่อนไหม
อุ้ยเราไปสำรวจเมืองกัน
อยากไปเล่นเกม
โฟกัสอยากไปช้อปปิ้ง
โอ้ยถ้างั้นก็แยกกัน
ขอการมาเล่นเกมกัน
อุ้ยไม่เอาอ่ะเซฟ
มาเถอะลองดูลองดู
เออเออเออ
กันจะไปอาบน้ำ
เฮ้ยมันนี่กำลังรีบอยู่เลยโอ้
ติดใจละดิ ไปแล้วนะ
เออเออเออ
Days later. Three.
หิวจัง อย่างนี้ไปชวนออกัสมากินข้าวด้วยดีกว่า
ก๊อกก๊อกก๊อก ต่อเลย
มีใครอยู่ไหม เรียกไม่ตอบ
มีอะไรเหรอโฟกัส
โฟกัสว่าจะไปเป็นผู้ช่วยหมออะ
อะไรนะ จะไปช่วยหมาทำไม เออเออเออ ไปละ ฉันไล่เธอออก
นี่เรายังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะคะ
หยอกเล่นนะ
ไอ้นี่มันน่ากระทืบจังเลย
ฮะเธอว่าไงนะเธอว่าไงนะ
อันนี้น่าจะถูกไล่ออกจริงๆนะ